เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมชื่อว่า Hakushin นั่นเองนะครับผมอ๋อเป็นสั้นๆแล้วกันเพราะตัวเกมมันค่อนข้างที่จะชื่อยาวมากนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะเป็นเกมที่รับการแปลไทยจากคุณเอมิยะซังนั่นเองนะครับผมขอบคุณคุณเอมิยะซังมากที่แปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับผมใครสนใจผลงานการแปลจากคุณเอมิยะซังเนี่ยก็ไปติดตามได้ด้านของ Discord ได้นั่นเองนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะมีเกมแปลไทยแบบนี้อีกเยอะมากเลยนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเกมนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเกม ประมาณว่าเหมือนเราเนี่ยจะมีแฟนสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าซากุระนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นแฟนกับเรามานานมากแล้วนั่นเองนะครับคือเป็นเพื่อนสมัยเด็กนั่นเองนะครับจนกระทั่งเราเพิ่งได้คบกับเธอได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งได้มีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพื่อนสมัยเด็กของเราคนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายกับไอคนเร็วๆสักคนเนี่ย2-3 คนนะครับมีประมาณ3คนที่เป็นผู้ชายเร็วๆที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะแอบมามีอะไรกับซากุระซังนั่นเองเป็นการข่มขืนกันมากกว่านั่นเองนะครับผมเป็นการข่มขืนซากุระซังเนี่ยนะครับผมทำให้ซากุระซังเนี่ยถูกผู้ยี่ผู้ยำกลายเป็นว่าโดน NTR นั่นเองนะครับแล้วมันก็ส่งคลิปวิดีโอนั้นน่ะมาให้เราดูนี่เองเนี่ยว่าพวกมันแอบทำอะไรกับซากุระซังบ้างนี่เองนะครับซึ่งเราก็รู้สึกแค้นมากที่ซากุระซังโดนกระทำอย่างนั้นนั่นเองนะครับจนกระทั่งได้มีปีศาจตัวนึงเนี่ยโผล่ขึ้นมานั่นเองเนี่ยเป็นปีศาจแห่งความชั่วร้ายนั่นเองเนี่ยเพราะว่ากดขึ้นมาแล้วเขาจะช่วยเราแก้แค้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเขาจะทำการย้อนเวลาให้เรากลับไปช่วงที่ก่อนที่ซากุระจะถูกกระทำอะไรอย่างนั้นใส่นั่นเองนะครับผมก็เป็นช่วงที่ซากุระเนี่ยยังไม่ได้ถูกพวกนั้นน่ะ NTR นั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นแฟนใหม่ๆของเราอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมคือย้อนเวลากลับมานั่นเองนะครับแต่เขาเนี่ยจะทำพลังงานบางอย่างเพื่อให้ผู้ชายทั้ง3คนนั้นน่ะเราได้แก้แค้นพวกเขานั่นเองนะครับโดยการทำการ ให้เราเนี่ยเอายาบางอย่างตัวเนี้ยที่เขามอบให้เนี่ยเอาไปใส่ปากพวกเขานั่นเองนะครับไอ้ผู้ชายทั้ง3คนนั้นนะครับให้กลายเป็นผู้หญิงนั่นเองทำให้พวกมันเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปมีอะไรกับพวกมันนั่นเองนะให้ พวกมันรู้สึกว่าการถูกกระทำเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับการถูกผู้ยี่ผู้ยามการที่ทำกับซากุระเนี่ยมันรู้สึกยังไงมันจะต้องรับสิ่งที่มันต้องทำนั่นเองนะครับผมสิ่งที่มันต้องโดนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเป็นการแก้แค้นนะครับผมให้ซากุระนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งของตัวระบบตัวเกมก็จะเป็นตั้งค่ายแบบว่าชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับพยายามฟาร์มเงินแล้วก็เก็บเงินเพื่อไปซื้อ skill ต่างๆนะครับ skill ด้านความแข็งแกร่งความรู้ความแฟชั่นอะไรพวกนี้แล้วก็เอาไปอัปเกรดด้านของอาวุธอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะครับอาวุธพวกนี้ก็เป็นอาวุธด้านของฉากฮิตด้วยฉากฮิตจะมีด้าน battle การต่อสู้อะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเราทำการเปลี่ยนผู้ชาย3คนนั้นให้กลายเป็นเพศหญิงนั่นเองนะครับซึ่งต้องพยายามป้อนยาได้ประมาณสัก15 ครั้งเพื่อทำให้ผู้ชายพวกนั้นน่ะกลายเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผมจะกลายเป็นว่าเกมเนี้ยเราสามารถมีได้ทั้งหมด4คนนั่นเองนะคือผู้ชาย3คนที่มา NTR แฟนของเรากับซากุระที่เป็นแฟนของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นคือการแก้แค้นแล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันกับซากุระไปด้วยนั่นเองนะครับดูแลแฟนไปด้วยแล้วก็แก้แค้นไปด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมนี้จากที่ผมดูมาแล้วเนี่ยเหมือนภาพจะเป็น AI ในการทำด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเพราะงั้นอาจจะมีบางภาพที่อาจจะดูแปลกๆอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้เนี่ยผมใครสนใจเนี่ยอยากลองเล่นดูเนาะเกมนี้มีขนาดไฟล์ที่ประมาณ 3 กิกนั่นเองนะครับบอกเลยว่า3กิกนะใหญ่มากเลยนั่นเองครับเล่นแบบยาวๆเพลินๆได้เลยนั่นเองครับแต่ว่าของคุณเอมิยะซังเนี่ยเขาทำไฟล์แยกออกมาให้ด้วยมีไฟล์แรกไฟล์หนึ่งก็คือ3กิกนั่นเองนะครับก็คือจะได้เป็นไฟล์ HD อย่างนี้เลยภาพสวยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกไฟล์นึงอ่ะมันจะขนาดเล็กลงนั่นเองนะครับประมาณ800เมกนั่นเองนะสำหรับใครที่แบบพื้นที่ไม่พอหรือพื้นที่ไม่เยอะนั่นเองนะครับผมก็สามารถเอา800เมกนี้ไปได้ความแตกต่างระหว่าง3กิกกับ800เมกเนี่ยก็คือ เหมือนว่าหน้าของ800เมกจะลดขนาดความคมชัดของภาพเนี่ยลดไป 5% เองนั่นเองนะครับผมจากภาพทั้งหมดที่มีเนาะเพราะภาพทั้งหมดค่อนข้างที่จะเยอะมากนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเค ใครสนใจอยากลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่514นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมโอเคใครสนใจลองโหลดเล่นดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องสรุปคร่าวๆให้ฟังเท่าที่ผมเล่นมาว่าเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมระบบตัวเกมโดยรวมแล้วก็ในเรื่องข้างต้นเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเพราะเรื่องที่ผมเล่าไปข้างต้นเมื่อกี้เป็นเรื่องเกริ่นนำสั้นๆให้ฟังเฉยๆว่าเป็นแนวเกมมาไหนเผื่อใครที่อยากจะหยุดคลิปนี้แล้วก็ไปลองโหลดเล่นดูตัวเองนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะชมเรื่องราวคร่าวๆภายในเกมก่อนว่ามันเป็นยังไงระบบน่าสนใจมากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เล่าให้ฟังด้วยกันว่าตัวเกมเป็นประมาณไหนด้วยกันนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมเรื่องราวของเกมนี้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นประมาณไหนกันเองนะครับพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ เรื่องเริ่มต้นนะจะปูมาโดยที่ตัวละครชายคนหนึ่งนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยมีแฟนสาวอยู่คนหนึ่งนั่นเองครับชื่อว่าซากุระนั่นเองนะครับผมเป็นสาวคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่สดใสแล้วก็อ่อนโยนนั่นเองนะครับผมเขาเนี่ยได้เริ่มคบกับเธอมาเป็นเวลานานแล้วนั่นเองนะครับคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กนี่เองนะครับแล้วก็เติบโตกันมาเรื่อยๆแล้วก็ทำการแต่งแฟนกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครเรากะที่จะอยากจะอยู่กับซากุระเนี่ยไปยาวๆเลยนั่นเองนะครับอยากจะดูแลเธอให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเขาเลยเริ่มที่จะตัดสินใจที่จะเริ่มที่จะตั้งใจเรียนมากขึ้นพยายามที่จะหางานดีๆให้เพื่อสามารถเลี้ยงดูซากุระเนี่ยไปจนถึงแก่เฒ่าได้โดยที่ไม่ให้เธอลำบากอะไรนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้พระเอกมันจะค่อนข้างที่จะตั้งใจเรียนซะมากกว่านั่นเองทำให้แบบว่าไม่ได้มีเวลาสนใจซากุระมากนักจนทำให้มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับที่ซากุระเนี่ยกำลังโดนกระทำชำเราอยู่ก็คือเป็น3ต่อ1นั่นเองนะครับผมก็เป็นผู้ชายเลว3คนที่กำลังมีอะไรกับซากุระอยู่นี่เองซึ่งพระเอกก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนั่นเองซึ่งเขามองไปเนี่ยเขาก็พอจะจำชื่อเสียงของพวกเขาได้และรูปร่างหน้าตาได้ว่าเป็นใครนั่นเองนะครับพร้อมกับเห็นหน้าซากุระที่ค่อนข้างที่จะพอจะมีความสุขอยู่บ้างนิดนึงแล้วก็พยายามเหมือนว่าซากุระจะพยายามขัดขืนอยู่บ้างด้วยที่แบบว่าอย่ารุนแรงนักเลยอย่าทำฉันนะอย่าบอกสามีฉันนะอะไรอย่างนี้บอกแฟนฉันอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองซึ่งไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเป็นอะไรทำไมถึงซากุระต้องมาทำเรื่องอะไรอย่างนี้นี่เองครับหรือว่าจะโดนกดดันมาโดนอะไรมาไม่รู้เนาะเพราะเหมือนเธอจะ ไม่ได้แต่เหมือนจะไม่ได้ตั้งใจหรือก็ตั้งใจบ้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นเองเนี่ยเพราะซากุระก็พยายามทำตัวขัดขืนนิดนึงแต่ก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยในตัวนี่เองเหมือนประมาณว่าถ้าเราแบบอาจจะเป็นพล็อตเรื่องประมาณว่าเหมือนถ้าไม่ยอมทำอะไรเงี้ยอาจจะมีอันตรายเดือดร้อนมาถึงตัวเราก็ได้ซากุระจะต้องยอมทำนี่เองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวละครที่มันมาทำอะไรกับซากุระก็จะมีคนตัวละครนี้ชื่อว่าเลนนั่นเองนะเป็นชายผมทองเสื้อแดงนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาเป็นชายปิดหน้าผากปิดหน้ากากนั่นเองเนี่ยชายสูทเนาะชื่อว่าไลสุนั่นเองนะครับผมไอสุเนาะนี่ครับผมส่วนต่อมาก็คือเป็นอีกคนนึงที่ชื่อหัว โล้นๆหน่อยนี่เองนะครับอันนี้ชื่อว่า ฮาชินั่นเองนะครับผมคนคนนี้เนาะนะครับผมคือ3คนเนี่ยแอบมาทำอะไรกับซากุระแล้วก็ส่งวิดีโอเนี่ยมาให้เรานั่นเองโอ้โหนี่ครับผมแล้วก็มาดูหมิ่นเราเนี่ยแฟนของนายโดนชั้นเสร็จแล้วนะรู้ไหมอะไรอย่างนี้เองคือมาเยาะเย้ยเราอะไรอย่างนี้เราก็โมโหมากเราก็เลยทำการทุบทีวีเขาให้แล้วก็แค้นมากเนี่ยจะแก้แค้นอยากจะจัดการคนนั้นให้สาสมนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่เรากำลังคิดแค้นอยู่นั้นน่ะก็ได้มีสัตว์ประหลาดตัวนึงโผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดแห่งความชั่วร้ายหรือเป็นเทพแห่งความชั่วร้ายนั่นเองนะครับผมซึ่งเขามายื่นข้อเสนอให้เรานั่นเองเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เราทำเรื่องชั่วๆนั่นเองเนี่ยเพื่อจะได้เติมเต็มพลังให้กับเขานั่นเองครับผมซึ่งเขาก็ยื่นข้อเสนอให้ว่าเขาจะทำการย้อนเวลาให้และกันนั่นเองเนี่ยเขาย้อนเวลาจนตอนแรกที่ทีวีแตกใช่ไหมพอย้อนเวลากลับมาปุ๊บเนี่ยทีวีกลับเป็นปกติเหมือนเดิมนั่นเองนะซึ่งผมไม่ได้อ่านแบบละเอียดมากนะว่ามันย้อนไปได้นานมากแค่ไหนอาจจะเป็นปีหรือเป็นเดือนหรือไม่กี่วันอันนี้ไม่แน่ใจนี่เองนะครับผมแต่ว่าพอมันย้อนเวลากลับไปปุ๊บเนี่ยมันบอกว่าถ้าอยากจะแก้แค้นแล้วก็อยากให้มันรู้สึกถึงสิ่งที่มากระทำกับซากุระเนี่ยนายก็ต้องทำให้มันดีกว่านี้ก็คือเป็นการแบบว่าเหมือนจะให้เราเนี่ยเอายาบางอย่างที่มันยื่นมาให้เนี่ยเอาไปใส่พวกมันนั่นเองเป็นยาชีพิเศษที่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศตรงข้ามได้นั่นเองนะจากผู้ชายเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงได้นั่นเองนะครับผมซึ่งยาชิ้นเนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ปากของมันได้เพื่อให้มันกลายเป็นผู้หญิงแล้วเราก็แอบมีอะไรพวกมันได้เพื่อให้มันรู้สึกรู้ซึ้งถึงว่าการถูกกระทำชำเราอย่างนั้นน่ะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมการถูกพรากไปการกระทำอะไรอย่างนั้นกับซากุระจะรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เองนะครับผมซึ่งมันก็ยื่นข้อเสนอนี้มาเราก็ตกลงที่ยอมรับนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ขออะไรมากหรอกขอแค่เราทำเรื่องชั่วเพื่อที่มันจะได้เติมเต็มความสุขของมันเท่านั้นนั่นเองนะครับของปีศาจมันเนาะเราเลือกที่จะทำการจัดการไอ้โคตรสาบคนนั้นให้ได้นั่นเองนะครับผมโดยทางการทุกวิธีทางในการจัดการมาให้ได้นั่นเองครับ ซึ่งพอได้ฟังข้อเสนอเสร็จปุ๊บเราก็ทำการหลับลงไปก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วค่อยมาจัดการกันในพรุ่งนี้วันต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งในวันแรกๆเนี่ยมันจะบอกประมาณว่าเหมือนเรื่องราวจะบอกว่าเราเพิ่งจะคบกับซากุระได้ประมาณ1เดือนนั่นเองนะเพิ่ง1เดือนนะครับผมในการคบดูใจกับซากุระแล้วก็เป็นแฟนกันนั่นเองนะครับ1เดือนนั่นเองนะครับวันนี้เลยก็ทำการได้จูบกับซากุระด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นคือได้ไปเรียนด้วยกันที่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้านด้วยกันแล้วก็แวะมาเดทกันที่บ้านของเราอะไรอย่างนี้แล้วก็มีบางช่วงของวันนึงที่ไปว่าไปด้านของสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้เนาะนี่ครับผมเราก็ได้ไปเที่ยวเล่นกับเธอแล้วก็ยึดภาพย้อนกลับไปสมัยก่อนที่เรามักจะเที่ยวเล่นกันที่นี่อะไรอย่างนี้นึกถึงสมัยก่อนเนาะที่ยังเป็นเด็กด้วยกันได้เที่ยวเล่นด้วยกันเป็นสถานที่ที่เธอชอบมากนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยได้จูบกับเธอตรงนี้เป็นจูบแรกของเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเหมือนเธอจะเป็นเหมือนเราจะเป็นแฟนคนแรกของเธอด้วยและเธอก็เป็นแฟนคนแรกของเราเช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งระหว่างของตัวเกมก็สามารถไปจีบกับด้านของซากุระได้เรื่อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการไปเที่ยวด้วยกันได้ไปโรงหนังไปสวนสนุกอะไรเงี้ยไปทำกิจกรรมต่างๆกับซากุระได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีช่วงวันหนึ่งเป็นช่วงที่ตอนกลางคืนมั้งเหมือนซากุระจะรู้สึก happy มากๆนั่นเองนะครับเราก็เลยทำการมีอะไรกับซากุระวันนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการทำอะไรครั้งแรกของซากุระนั่นเองซึ่งเธอรู้สึกเขินอายมากแล้วก็เขินอายเช่นเดียวกันแต่เราก็ทำอะไรกับซากุระไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเป็นด้านของ battle ในการต่อสู้เนาะปกติด้านของ RPG Maker เนี่ยจะเป็นการฟันดาบแล้วก็ป้องกันใช่ไหมฮะแต่ด้านของเกมนี้ ฉาก H คือการต่อสู้นั่นเองนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะโจมตีด้วยท่าไหนทำยังไงให้ซากุระมีความสุขมากที่สุดหรือว่าจะสะบัดตรงไหนอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือใช้ท่าบนท่าไหนอะไรเงี้ยนะครับผมเราต้องทำการซื้อของด้วยเนาะซื้อของในการทำเรื่องฉาก H ว่าทำยังไงถึงจะทำให้ซากุระเนี่ย happy มากที่สุดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็ต้องซื้อ item มาด้วยนั่นเองนะครับผมเนื่องจาก H เนี่ยพอเรา ทำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะจบตรงนี้ไปนั่นเองครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเผลอหลังไปข้างในของซากุระซะเต็มที่เลยไม่ได้ใส่อะไรป้องกันด้วยนั่นเองนะครับทำให้มีบทสนทนาประมาณนี้ขึ้นว่า ซึ่งตรงนี้เราก็จะบอกประมาณว่าขอโทษซากุระด้วยนะครับที่แบบเผลอปล่อยอะไรข้างในของเธอไปโดยที่ไม่ได้ทำการป้องกันหรือออกมาไม่ทันในวันนี้นะครับทำให้เธออาจจะรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ซากุระก็บอกมันไม่ได้แย่อะไรหรอกฉันก็รู้สึกดีมากเหมือนกันเธอน่ารักจังเลยนะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะถ้าทำแบบนี้แล้วก็มันจะเกิด เด็กขึ้นมาได้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นที่รักจะมาขอฉันแต่งงานหรือเปล่าฉันจะทำมันถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก จริงเหรอมันจะแก้ปัญหาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายอยู่แล้วสิฉันได้รับข้อเสนอที่แต่งงานกับเธอแล้วนี่นะประมาณนั้นนั่นเองคือซากุระก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่ายังไงสุดท้ายถ้าเราเธอท้องขึ้นมาหรือว่ามีเด็กขึ้นมาเนี่ยเราก็จะแต่งงานกับซากุระอยู่แล้วซึ่งซากุระก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วนี่เองนะครับผมประมาณนั้นแต่พระเอกของเราเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าจะขอแต่งงานก็ไม่อยากจะขอแต่งงานแบบว่าถ้ามีลูกปุ๊บอยากจะแต่งงานอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเขาอยากจะจัดวิธีแต่งงานดีๆหรืออยากจะขอช่วงเวลาดีๆให้มากกว่านี้นี่เองนะครับเขาเลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะระวังให้มากกว่านี้ละกันอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับทั้งคู่ก็รู้สึก happy นะครับเองนะครับผมซึ่งซากุระรู้สึกหน้าแดงหน้าเขินอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็น moment ที่น่ารักระหว่างทั้งคู่นั่นเองนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะมี moment แรกๆเนี่ยสามารถมีอะไรกับซากุระหรือว่าทำอะไรกับซากุระได้มากมายก็ตามนะแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าภารกิจของเราก็คือต้องทำการจัดการกับไอ้สาวคนนั้นก่อนนั่นเองเนี่ยไม่งั้นเนี่ยภาพแบบ flashback จะเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยเหมือนซากุระจะพูดด้วยนะว่าช่วงนี้รู้สึกนายมาอยู่กับฉันบ่อยมากเลยนะปกตินายตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้มากเลยแต่ก็ขอบคุณมากนะที่มีใช้เวลาด้วยกับฉันมากขึ้นขนาดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้รู้เลยนะครับว่าช่วงสมัยก่อนเนี่ยพระเอกมันไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกับซากุระมากนักนั่นเองนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เราหันมาดูซากุระมากขึ้นอยากจะปกป้องเธอนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถใกล้ชิดกับเธอได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ก็อย่างที่ว่าไปนะครับเราอย่าลืมที่จะแก้แค้นนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสามตัวนั้นมันอาจจะมาทำร้ายหรือมากัดเราที่หลังได้นั่นเองนะครับ ซึ่งระหว่างในการแก้แค้นนะครับระหว่างบทสนทนาเนาะนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกในการใส่ยา TH ในการปราบปรามพวกเขานั่นเองเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยค่ามันต้องสูงเลยเนาะเพราะเราต้องมีด้านของค่าความแข็งแกร่งค่าด้านของสุขภาพหรือด้านค่าของความฉลาดด้วยนั่นเองนะฮะไม่งั้นเราจะไม่สามารถป้อนยาของเปลี่ยนเพศนี้ได้นั่นเองนะครับเอามาด้านของตัวเล่นก่อนละกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตัวเล่นเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าคือตอนพอเราไปให้ยามันไปสมมติใช่ไหมฮะตัวเล่นก็คือจะได้เป็นด้านของตัวละครที่กลายเป็นสาวโลลิน่ารักผมสีแดงผมสีทองนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็คือเป็นตัวละครที่น่ารักมากเป็นตัวเล็กที่สุดเท่าที่เกมนี้จะมีแล้วนั่นเองครับผมประมาณนั้นก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากนั่นเองเนี่ยคือพอเราป้อนยาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนางก็จะทำการวิ่งไปที่ห้องน้ำนี่ครับผมพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็คือกลายเป็นตัวเด็กแล้วนั่นเองนะครับผมกลายเป็นผู้หญิงแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ทำการมีอะไรกับเธอไปในห้องน้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งยาชิ้นเนี่ยมันจะไม่รู้สึกนะครับว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าก่อนที่ทำอะไรเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าตอนแรกที่พอ กลายร่างผู้หญิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบมึนงงอยู่อย่างเงี้ยเราใช้จังหวะมึนงงนั้นในการที่มีอะไรกับเธอเลยนี่เองเนี่ยเป็นการข่มขืนทันทีเลยนี่เองเนี่ยซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามันมาที่นี่เพื่อแก้แค้นนั่นเองครับมันก็ได้ทำการมีอะไรแบบกับ เล่นไปเลยทันทีนั่นเองนะครับแบบพอกลายร่างผู้หญิงเนาะนั่นเองนะครับพอยาหมดฤทธิ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเขารู้สึกแบบว่าเอ้ยเหมือนเมื่อกี้เป็นความฝันเลยนะฉันฝันว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็ถูกนายกระทำอะไรบางอย่างลงไปด้วยอ่ะนี่มันอะไรกันแน่ความรู้สึกนี้ฉันขอตัวก่อนนะอะไรอย่างงี้นั่นเองเนี่ยซึ่งมันก็ไปทันทีเลยแต่มันก็ไม่ได้คิดมากอะไรมันนึกเป็นความฝันเนาะนี่ครับผมซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับอีก2คนด้วยนั่นเองนะครับผม อย่างอาซาฮินะครับก็กลายเป็นสาวผม ส้มผมสั้นนั่นเองเนี่ยคือเป็นสาวออกกำลังกายที่ค่อนน่ารักเหมือนกันคนนี้ซึ่งเราก็ได้มีอะไรกับเธอไปอีก1คนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งก็ได้มีอะไรกับเธอไปพอเสร็จปุ๊บก็กลับเป็นผู้ชายนั่นเองครับซึ่งถ้าจะทำให้มันเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงถาวรนี่ครับเราต้องทำการป้อนยาอย่างเงี้ยไปได้สัก15ครั้งนั่นเองนะครับเพราะตัวเกมบอกมาแล้วว่าถ้าอยากจะให้เขาเนี่ยมีกลายเป็นผู้หญิงตลอดไปแล้วก็มีนิสัยเป็นเหมือนผู้หญิงเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่ห้าวเหมือนผู้ชายพวกเนี้ยก็คือต้องให้กินยาอย่างเงี้ยทั้งหมด15ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ต้องป้อนอย่างเงี้ย15ครั้งกับผู้ชายทั้ง3คนนั่นเองนะฮะ ส่วนอิซมินนี่ครับผมแล้วก็แบบว่าให้ยานางไปเหมือนกันแบบเขาเรียกว่ายัดนั่นแหละนะครับผมมันก็เลยทำการมึนแล้วก็วิ่งไปที่ห้องพยาบาลเพื่อจะหาทางแก้นั่นเองแต่สุดท้ายมันก็กลับไปไม่ทันนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นร่างผู้หญิงที่เอ็กที่สุดนั่นเองนะครับผมเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะอกบะหึ่มมากนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีอะไรกับเขาไปเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมพอมีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยมันไปนะครับสักพักมันก็กลับเป็นผู้ชายเหมือนเดิมแล้วก็มึนงงปกตินั่นเองนะครับพอยาหมดฤทธิ์ก็จะมึนงงว่าเหมือนเป็นความฝันอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายก็คือเราก็ได้มีอะไรกันทั้ง3คนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจะแปลงเพศสาวๆพวกนี้ได้เนี่ยคือเราต้องเป็นบทสนทนาที่แบบว่าไปคุยกับพวกเขาได้นี่เองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมก็จะมีให้เราแบบว่าเราใส่ด้านของ GPS ในการติดตามตัวด้วยเพื่อจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโรงเรียนด้วยนี่เองครับผมและบางอีเวนต์ก็จะมีด้านของบางครั้งที่3ตัวละครเนี่ยไปคุยกับซากุระด้วยอีกนะเหมือนซากุระรู้สึกอึดอัดใจอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนเขาแอบคุยกันนะครับผมซึ่งถ้าเรามีค่าความแข็งแกร่งไม่พอหรือว่ามี stat ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับซากุระก็คือจะไม่ให้เรามายุ่งเกี่ยวกับตรงนี้นี่เองเหมือนประมาณว่าจะขับไล่บอกว่าเอ้ยนายออกไปก่อนได้ไหมที่รักตอนนี้ฉันอยากจะจัดการด้วยตัวเองนะคุณอย่าเพิ่งเข้ามายุ่งนะได้โปรดกลับไปเถอะอะไรอย่างนี้นี่เองนะก็จะมีด้านของฉากนี้ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับซากุระตรงนั้นได้นี่เองซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรืออาจจะมีฉากแบดเกิดขึ้นก็ได้นี่เองเพราะนั่นคือพยายามที่จะเน้นการอัพ stat ให้เยอะๆก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับผม stat ที่ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอีกฉากนึงขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับเป็นฉากที่เราเข้ามาแทรกแซงด้านของเรื่องนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็กีดกันให้ไอ้พวกสามชายหนุ่มเนี่ยให้มายุ่งกับซากุระได้นั่นเองซากุระก็จะหันมาหาเราแล้วก็ไล่พวกนั้นออกไปนั่นเองนะครับผมเหมือนพวกมันจะมาพยายามมาแบล็กเมย์ซากุระมั้งนั่นเองนะครับซึ่งซากุระตอนแรกก็รู้สึกกลัวแล้วก็แบบไม่อยากให้ตัวละครเราเนี่ยเข้ามายุ่งนั่นเองแต่พอบอกว่าด้านของพละกำลังเราเยอะหรือว่าด้านของสติปัญญาเราแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยเธอยิ่งเห็นเราเนี่ยดูดีขึ้นมากขึ้นหรือว่าเห็นเราพอจะพึ่งพาได้อย่างเงี้ยเธอก็จะไล่พวกนั้นไปแล้วก็มาอยู่กับเรานี่เองนะครับผมประมาณนั้น เพราะงั้นตัวเกมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้สำหรับในเรื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เล่นได้ประมาณนี้แหละนะครับผมในการที่เปลี่ยนทั้ง3สาว3ชายไอ้สารเลวนะครับผมให้กลายเป็นสาวสุดสวยนั่นเองนะครับแล้วเราก็แอบไปเด็กพวกเขานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคเรื่องข้างต้นก็เป็นประมาณนี้เนาะเป็นการแก้แค้นที่แฟนของเราถูก NTR นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปแก้แค้นกับพวกมันโดยทำให้พวกในการผู้หญิง แล้วก็ไป NTR พวกมันนั่นเองนะครับผมทำให้พวกมันรู้สึกว่าสิ่งที่พวกมันทำกับซากุระเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นการบริการสามสาวพวกนี้ให้เข็ดหลาบนั่นเองนะครับแล้วก็ตกแล้วก็มีในการซากุระไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งพอเราทำให้ทั้ง3คนเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงเสร็จแล้วใช่ไหมฮะไอตัวเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายเนี่ยก็จะโผล่มาแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เราเพิ่มนั่นเองนะครับเหมือนเขาจะเอาของพิเศษบางอย่างมาขายให้ร้านค้าเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเป็นของที่ทำให้สามารถทำอะไรพวกนั้นได้มากขึ้นนั่นเองนะซึ่งมีข้อแม้ก็คือเราต้องทำให้แฟนของเราแฟนสาวเราเนาะชื่อที่ว่าซากุระเนี่ยให้มีค่าความรักกับนางเนี่ยประมาณสัก500นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ยาด้านของการแปลงเพศกับทั้ง3สาวทั้ง3ชายพวกนั้นน่ะนี่ครับผมให้ได้ทั้ง7เหมือน7ครั้งใช่ปะ7เมล็ดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแหละผมไม่แน่ใจว่ามันคือสิ่งของอะไรที่มันยื่นให้เราแปลว่าเรียกว่านั่นเป็นยาแปลงเพศแล้วกันอันนั้นนะครับผมประมาณคือยัดใส่พวกเขาอ่ะ7ครั้งนั่นเองนะครับผมคนละ7เนาะนะครับทั้ง3คนแล้วก็ให้ซากุระเนี่ยค่าความรักถึง500นั่นเองนะครับอันนี้คือเงื่อนไขเนาะในการที่จะไปในเรื่องถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วเขาจะให้มาขายยาอะไรบางอย่างหรือของอะไรบางอย่างพิเศษกับเราเพิ่มนั่นเองนะครับผมคือตอนนี้ได้แค่ด้านของยาแปลงเพศใช่ไหมฮะแต่ว่าด้านของอนาคตถ้าแบบทำ quest ตรงนี้ผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะมีของอะไรเพิ่มเติมที่เข้ามาอีกนั่นเองนะครับน่าจะเป็นยาแห่งความรักหรือว่ายาล่องหนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นั่นเองคือต้องลอง ปลดล็อกด้านของในเรื่องนี้ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องต่อไปเนี่ยคือมันตั้งเกณฑ์ไว้แล้วให้ต้องทำมานี้ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องหลักเนี่ยจะโผล่มาก็ต่อเมื่อด้านของเทพเจ้าความชั่วร้ายตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาคือเป็นการดำเนินเรื่องต่อไปแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็ต้องจบวันนี้ด้วยกันเนาะสำหรับในเรื่องข้างต้นในช่วงแรกนั่นเองนะครับผมก็คือต้องพยายามเก็บเรื่องของความรักของซากุระให้มากขึ้นแล้วก็ไปป้อนยาพวกชายพวกนั้นนะพวกไอ้สารเลวพวกนั้นให้ได้อีกประมาณ7ครั้งนั่นเองนะครับผมถึงจะสามารถรันในเรื่องต่อไปได้นั่นเองนะครับ โอเคครับมาด้านของตัวเกมกันแล้วกันนั่นเองครับผมด้านของตัวเกมตรงนี้นะครับผมด้านขวาบนตรงนี้เนาะจะเป็นด้านของการบันทึก save ได้นี่ในบน3จุดตรงนี้เนาะสามารถกดบันทึก save ตรงนี้ได้เลยนี่เองในการเลือกสมุดในการ save นั่นเองนะครับผมนี่ save ได้เลยนี่ครับผมแล้วถ้าโหลด save ก็คือให้จิ้มไปที่ save อันนั้นแล้วก็ทำการเลือกโหลดตรงนี้นั่นเองนะครับจิ้มเข้าไปแล้วกดตัวอย่างเพื่อเป็นการโหลด save ได้นั่นเองนะครับผมก็จะกลับมาโหลด save เนาะนี่ครับผมส่วนต่อมานะครับผมด้านข้างๆนี้เนาะอันนี้เป็นรูปเหมือนเป็นใบเนี่ยสีออกเป็นมิ้นท์ตรงนี้อันนี้คือเป็นรูปสเก็ตเงินนั่นเองนะครับเป็นเงินของเราตอนนี้ผมมีอยู่ 20,000 เนาะนี่ครับผมแล้วต่อมาอันนี้คือด้านของ stamina ของเรามีอยู่74นั่นเองครับ103เนาะถ้าเรากดเลขบวกตรงเนี้ยมันจะเป็นการหักเงินเราเพื่อเป็นการซื้อ stamina เพิ่มมานั่นเองครับผมนี่กดเข้าไปแล้วก็ฟื้นฟูด้วยน้ำผลไม้นี้เนาะเห็นปะก็จะกลายเป็นว่าเพิ่มเงินขึ้นมาเพิ่ม stamina ขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็จะหักเงินของเราไปนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาด้านซ้ายตรงนี้เป็นเรื่องของจำนวนวันนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงเวลาอันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เองซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดนั่นเองนะเราไม่ต้องไปเรียนเนาะนี่ครับผมเราก็สามารถใช้เวลาหยุดในการไปเดทกับซากุระก็ได้หรือว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้นั่นเองครับผมซึ่งช่วงเวลาก็จะมีตั้งแต่เช้า เที่ยงบ่ายเย็นแล้วก็มืดแล้วก็ดึกนั่นเองนะครับผมประมาณนี้มีทั้งหมด6ช่วงเวลานั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวัน พุธนั่นเองนะครับซึ่งต้องไปเรียนอยู่ซึ่งตอนนี้ตอนเช้าเราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคมาตรงด้านของด้าน ซ้ายล่างก่อนอันนี้คือด้านของโทรศัพท์นะครับผมเราสามารถเรียกที่จะโทรหาใครก็ได้เนาะเนี่ยครับอันนี้คือโทรหาซากุระคือแฟนของเราหรือโทรหาเรนก็คือผู้ชายผมทองโทรหาอิซึมิอันนี้คือเป็น ผู้ชายที่ใส่ผ้าปิดปากนะครับผมส่วนอาซาฮิอันนี้คือเป็นคนที่ หัวโล้นนั่นเองครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่ง3คนนี้มันจะโทรได้หลังจากที่เราพอมีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถโทรไปหาพวกเขาได้นั่นเองนะครับผม เรื่องขออนุญาตโทรด้านของซากุระก่อนละกันเนาะโทรหาซากุระอันนี้ปุ๊บนี่ครับผมสวัสดีมีอะไรหรอเราก็สามารถคุยได้ให้เธอมาที่นี่หรือว่าอยากจะแค่คุยเฉยๆอันนี้ก็ได้เพื่อเป็นการเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเรากดไปว่าอยากเจอด้วยกันเนาะอยากเจอนะครับเธอก็จะมาหานะนี่ครับผม โอเคนี่เธอก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถจิ้มที่ตัวเธอได้เพื่อเป็นการ พูดคุยอะไรอย่างนี้ได้นั่นเองนะลองจิ้มดูเนาะพูดคุยมีอะไรหรอสามารถคุยด้วยกันได้แล้วก็ให้ของขวัญเธอได้นะครับแล้วก็ขอมีอะไรด้วยได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ซึ่งอันนี้ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้เนาะให้ดูคำนี้ไม่ได้นี่นะเป็นการขอมีอะไรด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งซากุระเราก็สามารถขอให้เธอมีอะไรด้วยได้เหมือนกันนั่นเองซึ่งเธอก็ไม่ได้รังเกียจตรงนี้นั่นเองเพราะเราก็เป็นแฟนกับเธออยู่แล้วนั่นเองครับเพราะงั้นคือเกมเนี่ยมันสามารถมีอะไรได้เลยไม่ต้องรอความสัมพันธ์อะไรเยอะนั่นเองครับผมประมาณนั้นโอเค อันนี้สามารถคุยด้านของบอกให้กลับไปก่อนแล้วกันเนาะนี่ครับพอข้ามวันต่อมาเป็นช่วงของตอนเช้านั่นเองครับเราก็จะมาอยู่ห้องเรียนกันเดียวกับซากุระเนาะอันนี้ก็สามารถคุยได้ปกตินั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นี่ครับผม ขออนุญาตกลับไปด้านของหน้าหลักนู้นก่อนแล้วกันเนาะเพื่อจะได้แบบว่าอธิบายให้มันเสร็จไปนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีด้านของโรงเรียนกับด้านของหน้าตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองนี่ฮะด้านของที่บ้านตรงนี้มันสามารถไปตรงใบตรงนี้ได้นั่นเองเนี่ยคือเป็นด้านเข้าสะอาดหรือทำงานพาร์ทไทม์นั่นเองครับซึ่งงานพาร์ทไทม์จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเรามีด้านของพละกำลังที่เพิ่มขึ้นความฉลาดที่เพิ่มขึ้นหรือว่าความว่องไวอะไรอย่างนี้เนาะนี่ครับผมก็ต้องอัพค่า stat เยอะด้วยนั่นเองนะฮะ โอเค ต่อมาด้านของร้านค้าตรงนี้เนี่ยครับจะมี2ร้านค้าเป็นร้านค้าของนานะกับร้านค้าของออนไลน์นี่เองครับร้านค้าออนไลน์พวกเนี้ยเราสามารถซื้อของด้าน stat ได้มาตุนไว้นั่นเองซึ่งผมขอแนะนำให้ด้านการซื้อ stat ซะมากกว่านี่ซื้อด้านของแฟชั่นอันนี้หรือว่าซื้อด้านของกีฬาเยอะๆแล้วก็ศิลปะการป้องกันตัวนั่นเองนะครับผมอันนี้3เนี่ยแนะนำมาซื้อเยอะถ้าอยากจะจีบเลนนะครับให้แนะนำซื้อศิลปะป้องกันตัวเยอะถ้าอยากจะจีบด้านของไอคนที่ใส่ผ้าปิดปากนะครับก็จีบด้านซื้อด้านแฟชั่นเยอะแต่ถ้าอยากจะจีบด้านของคนหัวโล้นน่ะก็คือให้ซื้อนี้เยอะๆนั่นเองนะครับด้านการออกกำลังกายนั่นเองครับผมประมาณนั้นนะครับส่วนน้ำผลไม้นี้ก็คือ150เนาะในการเพิ่ม มานาของ stamina ของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเราจะมาซื้อตุนไว้หรือว่าจะให้ตัวเกมมันหักเองด้านของเงินของเราก็ได้ได้เองนะครับผมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองซื้อด้านของการออกกำลังกายเพิ่มแล้วกันสัก5 อันแล้วกัน10 อันแล้วกันเอา9 อันนะครับผมประมาณนี้แล้วกดไปที่ด้านของขวาบนตรงนี้นั่นเองนะครับปุ๊บไปที่ item แล้วกดที่ item แล้วกดที่กีฬาสำหรับผู้เริ่มต้นนี่ครับผมกดเข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วกดเลขจำนวนที่จะใช้เราซื้อมา9 อันนะครับแล้วก็ ใช้ไป9อันนะครับผมติ๊กถูกตรงนี้ปิ้งแล้วได้มา90หน่วยแล้วนะครับอันนี้คือมันจะดีกว่าการที่เราต้องออกไปชมรมแล้วก็ไปวิ่งกันพวกนั้นเนาะมันจะได้ค่าแค่ทีละ10นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราซื้อมาเนี่ยจะรวยจะเขาเรียกว่าจะไวกว่านั่นเองนะครับเพราะเงินมันหาง่ายมากนี่ครับ โอเค นี่ครับต่อมาด้านของร้านค้าของนานะอันนี้ผมขออนุญาตไม่เข้าไปดูแล้วกันเนาะนี่ครับผมเพราะว่าหน้าของค่านานะตรงเนี้ยมันจะเป็นด้านของ เขาเรียกว่ามีแต่ของอย่างว่าในการขายดีพวกเป็นยาอะไรต่างๆหรือว่า ยากันอะไรต่างๆเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูด้วยกันนะเพราะค่อนข้างที่จะเป็นคำหยาบคายนะผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ด้วยกันเนาะนะครับตรงหน้าไอเทมตรงนี้ให้ทุกคนซื้อด้านของยาแปลงเพศอันนี้อันเดียวนี้เองนะครับผมเพราะยาแปลงเพศเนี่ยมันจะบอกว่ายาแปลงเพศใช้15ครั้งถึงจะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงที่สมบูรณ์แบบได้ระหว่างการเปลี่ยนเพศจะมีความสามารถในการแปลงวิสัยทัศน์ได้และมีแค่ผู้ดื่มหรือผู้ที่รู้จักยานี้เท่านั้นที่จะสังเกตเห็นนั่นเองนะครับผมคือยานี้ต้องซื้อมาในการที่จะแปลงเพศผู้ชายพวกนั้นไอ้3คนนั้นให้กลายเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ส่งสัญญาณอันนี้นี่เองนะครับคืออุปกรณ์ส่งสัญญาณเนี่ยคือมันจะบอกถึงตำแหน่งของผู้ชายพวกนั้นต้องอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็นำมาซื้อมาด้วย3อันนั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านของการตรวจสอบสถานะอันนี้ก็คือก็ซื้อไปด้วยนั่นเองเนี่ยเพื่อไปให้มันจะใส่ในด้านของตัวของซากุระมั้งเองนะครับแฟนของเราเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าเธอรู้สึกยังไงหรือว่าเธออยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้พอเธอเดือดร้อนอะไรเงี้ยเราจะได้ไปช่วยเหลือเธอได้ทันท่วงทีนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นที่เหลือก็ลองศึกษาลองดูด้วยตัวเองแล้วกันนั่นเองสำหรับไอเทมอื่นๆนั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านของสถานะตรงนี้นะครับก็เป็นด้านของความสามารถของเรานั่นเองนะครับก็ด้านของความสามารถทางวิชาการพละกำลังและก็การต่อสู้ในแฟชั่นก็พยายาม up stat ให้มันเยอะๆแล้วกันเนาะเพื่อเราสามารถกำราบพวก3หนุ่มพวกนั้นได้นั่นเองนะครับผมการเล่นคือตรงนี้ก็เป็นด้านของฉาก GG เนาะอันนี้นั่นเองซึ่งผมขออนุญาตไม่เข้าไปดูด้วยกันนั่นเองครับก็เป็นฉากอย่างว่านั่นแหละนะครับผมส่วนการหยุดพักนี้เป็นการนอนเพื่อเป็นการฟื้นฟูพลังงานนั่นเองนะครับผมประมาณนี้มีแค่นี้เลยครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะนะครับโอเคเห็นปะอันนี้ทำงานปุ๊บก็ได้ประมาณ 6,000 แล้วนี่เห็นปะแป๊บเดียวคือมันได้เยอะมากนั่นเองครับเพราะงั้นคือซื้อไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ไปซื้อ skill มา up ดีกว่านี่นะจะไวกว่าเนาะโอเคต่อมานี่คือเป็นการมาเรียนนั่นเองครับเราซื้อที่จะเดินเล่นได้ตรงนี้ด้านซ้ายบนนี้เนาะเห็นปะตอนนี้ผมเอาด้านของ เหมือน GPS เนี่ยไปติดก่อนสาวๆไว้แล้วก็คือติดด้านของซากุระไปแล้วนั่นเองนะครับซากุระอยู่ด้านของยิมตรงนี้ส่วนด้านของเลนตรงนี้ก็จะอยู่ตรงห้องนี้นั่นเองห้องเรียนตรงนี้นั่นเองครับผมประมาณนั้นก็ดูตำแหน่งของ พวกเขาได้ถ้าตอนแรกเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ยเราก็จะต้องสุ่มเอานะว่าแต่พวกเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเราต้องจิ้มจิ้มเอาอะไรกันนั่นเองครับประมาณนั้น โอเคส่วนการของกิจกรรมชมรมตรงนี้นี่ครับผมก็เป็นการที่เราออกกำลังกายเพิ่มค่า stat ต่างๆนั่นเองนี่ครับผมก็ลองเรียนดูได้อ่ะผมลองอันนี้ดูด้วยกันเอาพลังงานไม่พอหรอเหมือนต้องใช้65หรอตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ เราไม่14อ่ะกดตรงนี้ไปนะครับใช้โอเค เราไปชมรมดูแล้วก็กดนี้ ปีนเขาเนี่ยวะแล้วก็ลายเพิ่มขึ้นมามัน มา40เนี่ยครับผมการต่อสู้เพิ่มขึ้นมา10นี่ครับแล้วก็ด้านของวิชาการเพิ่มไป10นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น <laughs> ระดับความไข้ลดลงนั่นเองนะครับผม โอเค นี่ครับก็ประมาณนี้นี่เองตัวเกมก็มีแค่นี้นะครับการไปโรงเรียนก็คือจะสามารถด้านของทำกิจกรรมเพิ่มค่า stat ได้แล้วก็เดินเล่นเพื่อไปหาพวกเขาได้นั่นเองครับอย่างเช่นมาหาไอ้นี่แล้วกันนะครับผมนี่เลนนะครับ อะไรของ <laughs> เองอ่ะมีอะไรหรือเปล่านะครับผมเราสามารถพูดคุยได้หรือไม่ให้ของขวัญได้หรือมันก็มีอะไรกับเธอก็ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมนี้ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับเพราะตัวเกมก็เป็นเกมที่จะจิ้มกดแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเน้นการแก้แค้นเป็นหลักด้วยนั่นเองครับผมประมาณนั้นซึ่งพยายามอย่าลืมนะแก้แค้นสำเร็จก่อนแล้วค่อยมาพัฒนาความสัมพันธ์กับซากุระแล้วกันนั่นเองแต่ว่าอย่าละเลยกับซากุระมากเกินไปถ้าเราแบบว่ามุ่งเน้นการแก้แค้นมากเกินไปจนแบบว่าไม่ได้สนใจดูซากุระเลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันจะมีอะไร เกิดขึ้นกับซากุระหรือเปล่านั่นเองครับผมประมาณนั้นซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องหลักอ่ะมันจะดำเนินในเรื่องยังไงเนาะนั่นเองครับแต่ว่าด้านของการที่เราคุยกับซากุระมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีด้านในเรื่องหลักที่ปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆคือด้านของความรักที่เราเพิ่มขึ้นหรือว่าฉาก love scene อย่างกับซากุระเนี่ยมากขึ้นด้วยนั่นเองครับประมาณนั้นโอเคสำหรับเกมวันนี้ด้วยกันนั่นเองครับผมใครลองเล่นตัวเกมนี้อยากจะจีบซากุระนี่ครับผมหรือว่าอยากจะแก้แค้นหรืออยากจะอะไรอย่างนี้นั่นเองครับนี่ก็เป็นเกมที่ก็จะเหมือนกับฮาเลมนิดนึงนะครับเหมือนที่เกมตอนแรกจะขึ้นหัวข้อแล้วตัวเกมนี้เป็น NTR แต่พอมาดูดีแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ในเรื่องข้างต้นเฉยๆที่แบบซากุระโดน NTR แต่สุดท้ายแล้วคือย้อนกลับเวลากลับมาแล้วมันก็คือไม่ได้โดน NTR เนาะนี่ครับผมแล้วเราก็ได้แก้แค้นด้วยมันก็เลยแบบว่า มันก็ไม่ได้เป็น NTR แบบ 100% เพราะในเรื่องมันก็มีแค่ด้านของฉากต้นเท่านั้นที่มันโชว์ให้เราเห็นนั่นเองครับซึ่งตอนหลังมาก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งนี่ครับผมประมาณนั้นโอเคสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยากจะลองสัมผัสเกมนี้ลองโหลดได้ที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองครับเกมที่514นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ก็ประมาณ3กิกเนาะถ้าใครแบบพื้นที่ไม่เยอะก็โหลดของ800เมกมาได้นี่เองนะครับผมโหลดมาได้เลยที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนี่เองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนี่ครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้ไงก็ฝากกด1ไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนี่เองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปอย่างไรตามชมได้เลยไปเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีก็ตัวไปก่อนบ๊ายบายนะครับหวังทุกคนสามารถแก้แค้นให้กับซากุระได้นะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป